สวัสดีนะครับ อยู่กับรายการ The Rocker Channel Game นะครับ
แต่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 
เราอยู่กับแขกรับเชิญ บอส แล้วก็เซฟ หรือรายการเขาชื่อว่า เอส ที วี Save Game ที วี นะ
อ๋อเขาเป็นแบบเครือคณะเพื่อนกันนะท่านผู้ชม อ่าประมาณนั้นนะ
รายการ เอส ที วี คือรายการอะไร
รายการของเซฟ
เออเออ เออเร็วเร็วเร็ว
เราก็จะมาแข่งซองกัน
แข่งขันอะไรแข่งซอง
ใช่
มาเลย ไม่กลัวอยู่แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวสร้างห้องซอง
เดี๋ยวเขาสร้างเองดีกว่า
อะไร สร้างเอง
เขาสร้าง
ไม่เอาผมอ่อนซอง
อะไร
เขาไม่ฆ่าบอส บอสอยู่กับที่แค่นี้ก็ไม่ต้องฆ่าแล้ว
เดี๋ยวดิกาย
เขาสร้างมาแล้วอ่ะ
ไม่เห็นกายสร้างอ๋อนี่
เราอยู่ฝั่งกาย
อูซาฟารีไม่เอา
เราอยู่ฝั่งกาย
อ้าว
เอา
ไอเซฟไปอยู่ฝั่งนู้น
กายมาอยู่ฝั่งนี้ดิ
มาอยู่ฝั่งนี้ดิ อืม อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวบอสตามมานะ โอเค เราก็จะมาแข่งขันกัน ก่อนอื่นว่าใคร
น่ะ
สับเร็วกว่า
แข่ง แข่งขันต้องต้องขันด้วยวะ
เฮ้ย
กายและ channel กายอ่ะจะได้เปิดดูยามว่าง
อะไรนะ
แต่กายมี channel ใน YouTube เหรอ
อือฮะ เซฟมาดูว่าใครยิงเร็วกว่า
channel ชื่ออะไรอ่ะกาย
ใครยิงเร็วกว่ามา
The Rocker
ดับเบิลยู คิว
Channel
ฮะ
เราก็จะมาดูกันครับ คิว คิว กับ
สามหนึ่งใครเร็วกว่า
สามหนึ่งใครจะเร็วกว่า ไอ้นี่พวกเราใช้ซองควงเหมือนกัน แล้วก็ใช้ไอเทม
ไอ้บ้า
สับเร็วเหมือนกันด้วย
ไอ้ไอ้บ้าเอ้ยใครนะบอสบอส
มาดูตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้ยอูแม่โต
เอา
เฮ้ย เฮ้ย มาหนึ่ง
มา
ตรงนี้
ไอ้กาย
หนึ
ตรง่นี้
ง สอง ผมเอา ผม คิวคิว คนนี้เขาสามหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
สอง สาม
ดูกันนะครับว่าใครเร็วกว่า <laughs> กระสุนไม่ออก งับงับ
กระสุนไม่
จะโชว์อวดเก่งนะครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจเผลอไปโดนขยับไปโดน
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองรีคลิปดูนะครับว่า
บอสบอสขันขันตูดมาดิบอสบอสไหนบอสไหนบอสอยู่ไหนขันตูดมาดิ
เอ้ยเอ้ยอย่าเป่าหัว
<laughs> ว่าสามหนึ่งกับ คิว คิว อันไหนเร็วกว่า
ได้
ไอ้กาย
มา อะไร
สองสาม
channel แกชื่ออะไร
The Rocker Channel โอเคมาหนึ่ง
อ่ะ
ตรงนู้นหนึ่งสองสาม
สอง สาม
น่าจะเท่ากันนะครับเนี่ย โอ้ยลูกกระสุนไม่ค่อยออก
ไม่เห็นมีเลยส่งคลิปมาให้ดูดิ
ผมเร็วกว่าโถ ตายผมเร็วกว่า
เขาเร็วกว่าเขาเร็วกว่า
กาย
เริ่มการแข่งขันนะบัดนี้
เดี๋ยวขอฆ่าตัว
เอ๊ะ
ตายก่อนนะครับ
กาย
อะไร
ส่งคลิปให้ดูหน่อยดิสัก อี พี เราไม่ฆ่าแก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้บอสมันโปรบิน
อะไรอะไร
ไอ้บอสมันโปรบินเมื่อกี้มันบินเห็นเห็นเลย
เนี่ยบอส The Rocker Channel เนี่ย
ส่ง
ผมใช้สามหนึ่งเนี่ยเอ้ยผมใช้คิวคิวนะ
โอ้ยเจ็บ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  โอ้โห ดุ ดุ
เดือดร้อน ไอ้บ้า บ้าเอ้ย
ไม่มีเลยครับคลิปคุณอะ ส่งคลิป
และอย่างเงี้ย The Rocker Channel Game
มึงมึงมี channel มึงใน YouTube ยังถามหน่อย
มี
อุ้ย
ส่งคลิปให้ดู
ได้ อุ้ย
ไม่ใช่เขานั้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
ไอ้กาย
ไอ้บ้า
ไอ้กายส่งคลิปให้หน่อยดี
อะ อีกหกนาทีไอเซฟส่งให้หน่อย
ส่งคลิปอะไร
คลิปไอ้กายอ่ะ
ไม่มีเวลาแข่งกับพี่กายอยู่ใครวะเนี่ย
ไอบอส
เฮ้ยเอ็มมา
ไอบอส
บอกให้ไปเปิดซะดีๆ
ไอบอสไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
พาไอ้บอสก่อน มาแข่งกันสามคนเลยมา
ส่ง
ดูนะครับ คิว คิว เร็วกว่าสามหนึ่งนะ
สามหนึ่งเร็วกว่าคิวคิว
ท่านผู้ชม อะไรสามเอ้ย คิว คิว เร็วกว่า
มามามาลองกันใหม่มาเร็ว
มาดิ
ไม่ใช่ทดลองทดลองทดลองไม่ใช่ประลอง
อืม
เซฟเสร็จตอนนี้ส่งคลิปให้ดูหน่อยนะ
ผมใช้สามหนึ่งนะกายเขาใช้คิวคิวนะ
ไอเซฟเสร็จตอนนี้ส่งคลิปให้ดูหน่อย
เฮ้ย หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
บอกว่าจบตานี้
อุ้ยอุ้ย น่าจะความเร็วเท่ากันนะ ว่าไหม
ส่งตานี้เสร็จตานี้ส่งคลิปให้หน่อย โอเคป่ะ
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยลูกกระสุนหมด
ไอ้เซฟส่งคลิปให้หน่อยตานะ
มาหันตูดมาหันตูดมา โอ้ยจริงว่ะ เอาอีก
กูบอกว่าพูดดีๆส่งมา
เอ้ยเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนถ่ายรายการรายการเสร็จก่อน คุณบอสเขาเป็นไก่
ไก่ย่างห้าดาวนะครับ
ไก่ย่างห้าดาวอะ
มาเจอด่านอาร์ตกันไหมแล้วคุณจะร้อง
มาดิมันเออ
มาดิมาดิมาดิ
ในพีบีไม่มีด่านอักนะครับมีแค่ด่านปืนกล
เออมีแต่ด่านปืนที่คออะไรพวกเนี้ยนะไม่มีด่านอัพนะครับ
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมไปหาใน Google ด่านปืนอัก
หุยมีที่ไหนแล้ว เอาไอ้กายนึกว่าไอ้บอส นึกว่าไอ้กาย ไอ้บอสอย่าประลองดิเขาจะแข่งกับไอ้กายสองคน
มีดที่ผมใช้ก็คือ
การตัด
มีดอโพลิเดียนสวอต
เริ่มใหม่เลยนะ
โอเค
เออเริ่มใหม่เลย ใครวะใครวะไอ้บอสกรรมการอยู่ไหน
ไอ้บอส
เออเราเป็นกรรมการอย่ามาฆ่ากรรมการ
บอกแล้วนะครับ คิว คิว เร็วกว่าสามหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ผมใช้ คิว คิว ครับ
เออไม่เป็นไร คิว คิว ยังไงก็ต้องเร็วกว่า อืม
เร็วครับคุณกายกายไหนวะ
นี่ไงนี่นี่แน่โอ้โห
อือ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 เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
ฝั่งโน้นเขาใช้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด บัสก้านะครับผมใช้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด พี บี เอ็น ซี ไฟว์
เหมือนกันหมดนะแต่แค่ลายไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
damage เหมือนกันหมดนะครับ
ของผมใช้ซองชักครับกากคนเดียว
<laughs>
กากเลย
ในจริงเขาไม่กากครับ
ผมไม่เติม
โอ้
เขา
โอ้โอ้
มาครับขี้เกียจเติมผมไม่ใช้สายซอง
<coughs> เขาเติมมาแต่เขาเอาแต่ซื้อปืนอากากาครับ
ผมสายผมสายอาครับ
ปืนลูกซองหรือปืนสไนแม่งก็ไม่ซื้ออะ
ผมก็สายอาร์คครับ
แต่แม่งซื้อปืน
อย่าครับ
ไม่ยิงไม่ยิงไปแล้ว
ลูกซอง
อย่าครับอย่าครับคุณบอสเอาใครครับใครครับ
เราต้องแอบไว้ครับ
ใครวะ
เฮ้ยไอ้บอส
ก็มันมายิงหลังเราอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าไอ้กายนึกว่าไอ้กายไอ้บอสไปอยู่
ไอ้แก ไอ้บอสอยู่กับที่ดิ
กายคน เออ
นี่นะครับ ฟังเสียงดู
โอ๊ยใครวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใครวะ
เนี่ยเขา
เฮ้ย
ไอ้บอสอยู่ด้านบนไปเลยนะ
เออห้ามขยับเมาส์เลยนะถ้าขยับเมาส์โดน
เออด่านนี้มีบั๊กด่านนี้มีบั๊ก เราก็จะมาดูบั๊กกัน
เออรักไงวะ
อ้อเหรอขอดูด้วย
ไม่ต้องเลย
เอ้ย ยุ่งอะไรไอเซฟ เอฟ ที วี เอ้ย
เอ้าทำไมเฮ้ยบักบัก
เนี่ยนะบั๊กของคุณเนี่ยมีประโยชน์แค่นี้เนี่ยหรอ
มั่วมันสามารถไปตรงนี้ได้
เอ้า
อี
อะไรวะไอ้บ้า
เดี๋ยวโดนแทงเบรกเรา
ไอ้มีดมันไปเองเลย
อย่ามาอ้าง
เอาจริงๆเมื่อกี้ โคตรตลก คือแบบมีดมันไปอย่างนี้เลยอะ เอาไงครับคุณบอส คุณบอสแข่งมีดกันไปกับ
เอ้ย อืม เรามาแข่งกันดีกว่า
ไอ้บอสอยู่เฉยๆเลยไป
โอ้
เอ้า
เอออยู่เฉยๆอยู่เฉย
โอ้ยอยา ใครครับใครครับ
ไอ้บอส
ๆไอ้กายกูก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
เจ็บแม่เลย
บอส อีกแล้วนะมึง
ไอ้บออ๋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 อ ท่านผู้ชมอย่าไป
ใครวะ
subscribe ไอ้บอสนะ
ไอ้ไอ้กายอย่าเพิ่งยิงเขานะเดี๋ยวเขาฆ่าไอ้บอส
ผมป้องกันตัว
ไหนวะไอ้บอส
นั่นแหละ
โอเค
โอเค อืม อืม อือ อือ อือ
มันเหมือนทำอะไรกันวิ่งชนกัน
อือ อือ
ไอ้กายผมแค่เล่นซออย่างเดียวป่ะ
ไม่มีกฎครับ
ถุย
ไม่มีกฎว่าจะต้องใช้ซองอย่างเดียวครับ
และใครก่อนตอนก่อนตั้ง ก่อนก่อนอัดคลิปแม่งบอกว่ากดก็คือใช้ซองอย่างเดียวไอ้เหี้ย
กูบอกอ่ะ
เออใครบอกวะ
เออ
ไอ้บอส
แต่งเรื่องขึ้นมาเอง
ไอ้บอสหลอนละ
ไอ้บอสคิด เอ้ย ด้านหลัง
ไอ้บอสหลอน
โอ้ย ไอ้เซฟเป็นคนโง่เจ้ะ
ก็บอกแล้วนะครับ
มา เจออาการ
คิวคิวเร็วกว่า
มาเจออัพกันมามามาเร็ว
เมฆ
อ่ะก็คลิปนี้ชื่อว่า
เร็วเร็ว
คิว คิว ปะทะสามหนึ่งใครเร็วกว่า
ผมใช้อัพอัพ เอ สามลาตินอเมริกา
โอเค ก็จบเพียงเท่านี้